สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็นตัว Civic Dimension นะครับผมเป็น Civic ตัวเก่าเนาะลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับ แล้วก็บวกกับว่ามันเริ่มจะขาดไปหลายจุดแล้วนะครับ อย่างตัวไฟหรี่ด้านขวาฝั่งคนขับก็ขาดนะครับไฟสูงก็ขาดนะฝั่งคนขับ ตอนนี้ข้างซ้ายเนี่ยไฟติดสมบูรณ์นะครับ แต่โคมข้างซ้ายจะค่อนข้างเหลืองนะครับลูกค้าก็มาตัดสินใจจะปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น Hexa เอช เจ็ด สาม นิ้ว Bi แอล อี ดี นะครับลองมาดูไฟหน้าเดิมของลูกค้ากันก่อนนะครับ ที่บอกว่าไม่สว่างเนี่ยมันประมาณไหนนะครับผม ลองดูนะครับ อ่าตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงครับ ไฟสูงเนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตดูติดข้างเดียวเลยนะครับ ตัวข้างนี้นะครับ ติดข้างฝั่งคนขับเนี่ยไม่ติดแล้วนะครับพอไม่ติดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ที่ไฟต่ำนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยจ่ายเป็นไฟสูงแล้ว มันก็ตัวไฟต่ำเนี่ยมันดับอยู่แล้วนะครับสำหรับหลอด เอช สี่ นะครับ สังเกตดูว่าท้องแสงก็จะถูกยกขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วแสงหายไปเลยนะครับ บวกกับระดับไฟหน้าที่มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วนะครับ ลูกค้าเลยตัดสินใจจะปรับเปลี่ยนเลยเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ แต่ทีนี้ ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วลองดูสักนิดนึงนะพ่อค้าจะวัดค่าลักให้ดูสักนิดนึงว่า ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรเนี่ยมันทำค่าลักได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้รวมแสงธรรมชาติด้วย รวมแสงนีออนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่การวัดค่าลักแบบมาตรฐานนะครับ อ่าจุดที่แสงเข้มที่สุดนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพ่อค้าจะวัดให้ดูนะแล้วก็จะล็อกค่าแม็กสูงสุดเท่าที่เครื่องจับได้นะครับ แล้วจะเอามาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ผมว่ามันได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ที่ ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ ถ้าลักเนี่ยจะผ่านมาตรฐานเนี่ยจะต้องอยู่ที่ สี่ร้อย ลักขึ้นไปโดยที่ไม่รวมแสงอย่างอื่นเลยนะครับ แต่ตัวนี้มีทั้งแสงจากหลอดนีออน แสงจากธรรมชาติด้วยนะครับ แต่ยังได้ค่าลักอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหกจุดหนึ่ง ลักในจุดที่แสงเข้มที่สุดแค่กระหย่อมเดียวนะครับ วัดได้เท่านี้เองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองมาดูว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน แสงที่ได้จะเป็นยังไง และค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm
โอ เคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Civic Dimension คันนี้นะครับผมนี่ติดตั้งไปหล่อๆจบๆเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะเป็น Hexa เอช เจ็ด สาม นิ้ว Bi แอล อี ดี นะครับวงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาว ตัวนี้ถูกกฎหมายเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับ ชิปเป็นชิป เอส เอ็ม ดี สู้แสงกลางวันได้ดีนะครับ และอายุการใช้งานเนี่ยยาวมากๆ เป็นชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ บี เอ็ม เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงเลยครับผมนี่ติดตั้งไปหล่อๆจบๆเลยนะครับตัวนี้โคมไฟหน้าของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างฝุ่นเหลืองพอสมควรนะครับ ตอนที่มาก็ ทำความสะอาดไปให้นะครับก็ดูใสขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ อ่าโอเคตัวนี้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถค่อนข้างเก่านะเพราะฉะนั้นมันไม่มีหน้าเลนเปลี่ยนนะครับจริงๆลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนนะเนาะแต่มันไม่มีนะครับตัวนี้ถ้าเปลี่ยนก็ทั้งโคมเลยแล้วอะไรหาค่อนข้างยากแล้วนะครับผมอ่าลองมาดูไฟหน้ากันนะครับ ของเดิมของลูกค้าเนี่ยติดไฟสูงแค่ข้างเดียวนะไฟต่ำสองข้างแต่ตัวนี้ก็คือทำงานติดปกติทั้งหมดนะครับผม นี่ แบบนี้เลยครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวลองมาดูค่าลักกันนะครับว่าจะได้เพิ่มมาจากของเดิมเท่าไหร่นะครับของเดิมรวมแสงธรรมชาติแล้วเนี่ยได้อยู่ที่สามร้อยกว่าลักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน <coughs> อ่ะ เราจะไม่เลือกจุดนะครับจะวัดตรง จุดไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยแสงมันเกลี่ยทั่วนะครับสังเกตดูว่าไม่มีตรงไหนที่เข้มกว่าตรงไหนเลยนะครับแสงเกลี่ยทั่วเลยแต่เราจะวัดในจุดที่เป็นจุดเดิมตอนที่วัดไฟเดิมลูกค้านะครับลองดูว่าได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม อ่าใช้วิธีการวัดเหมือนเดิมนะครับล็อก max นะครับ ให้ตัวเครื่องเนี่ยจับได้ค่าลักสูงสุดที่เท่าไหร่แล้วเราจะปิดฝาไว้เลยนะครับแล้วเอามาให้ดูในระยะใกล้กันนะครับ อ่าตัวนี้ได้อยู่ที่ อ่ากล้องไม่โฟกัส ได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ลักนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ลักมากกว่าเดิมพันกว่าลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเลยครับผมขับสบายขึ้นแน่นอนนะครับ อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับโปรเจคเตอร์ของที่ร้านทุกตัวนะครับเป็นระบบ bi-beam นะครับมีสูงต่ำในตัวนะครับผมสูงครับต่ำครับสูงครับต่ำครับ อ่าหลายคนอาจจะไม่กล้าติดนะครับกลัวว่ามันสว่างมากเนี่ยมันจะแยงตามากหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผม อ่ามองสวนตรงๆไปจากหน้ารถแบบนี้นะครับผมยิ่งถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยจะชัดเจนเลยจะเห็นไฟหน้าแค่เป็นดวงกลมๆเท่านั้นเองไม่ได้สะท้อนเต็มโคมนะครับแต่ว่าในกล้องเนี่ยอาจจะมองเหมือนกับว่ามันเต็มโคมหน่อยนะครับแต่ก็สังเกตดูไม่มีอัตราการแยงตานะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับอ่าแต่ประเทศไทยนะครับไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนนะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าจะตั้งกล้องให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆครับ อ่าขาตั้งกล้องพ่อค้าติดพื้นพอดีเลยนะครับแยงตาเห็นไหมครับผม ระยะแยงตานะครับอยู่ระยะป้ายทะเบียนเลยเพราะฉะนั้นหมดห่วงเลยครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนสังเกตดูตอนนี้ขาตั้งกล้องติดพื้นเลยนะครับแยงตายกขึ้นมานิดเดียวไม่แยงตาแล้วครับผม อ่าต่ำลงมาอย่างนี้คือแยงตาเพราะคัทออฟนะครับตัดเป็นเส้นชัดเจนนะครับไม่มีละอองแสงฟุ้งไปด้านบนเลยถ้าระยะสายตาเราอยู่เหนือแสงขึ้นมาเนี่ยไม่แยงตาแน่นอนนะครับแต่ถ้าต่ำลงมาใต้แสงแยงตาครับผม อ่าโอเคแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับด้วยการเอาป้ายตัวนี้ออกนะครับแล้วสะท้อนจากกระจกด้านหลังเลยลองดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับซีวิคคันนี้นะครับเราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมอ่าโอเคครับผมไฟหน้าเปิดอยู่นะครับตอนนี้กล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับเอากล้องเข้าไปในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงเลยระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยนะครับเวลาที่เราขับรถนะครับสังเกตดูไม่แยงตาเลยเห็นไหมครับผมไฟต่ำนะครับไม่แยงตาสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมหล่อๆจบๆเลยครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับไม่ว่าจะรถเก่ารถใหม่จะมีของมาเองหรือจะของที่ร้านก็แล้วแต่นะครับเราใช้มาตรฐานการติดตั้งแบบเดียวกันนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับงานสายไฟนะครับบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นร้อยสายไฟผ่านกระดูกงูทุกเส้นนะครับและใช้ท่อหดนะครับในการเชื่อมต่อสายไฟนะครับแบบนี้เลย ทำให้เหมือนกันหมดมาตรฐานเดียวกันหมดจะมอไซค์รถยนต์รถบรรทุกรถใหม่รถเก่าเราทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยอง ช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.